ครับสวัสดีครับ ผมดร.กร สุขเกษมนะครับ ก็มี คนถามเข้ามาเยอะวิธีการใช้ rd2551 นะครับ rd251 คืออะไร ใช้ยังไงนะครับ ก็คำถามนี้นะครับ
คงต้องมาคืนถิ่น
คลิปนี้ก็จะตอบ คำถาม
โบยบิน
ที่ท่านสงสัยนะครับ
คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา
rd251 เป็นงานวิจัย เป็นนวัตกรรมจากงานวิจัยจาก
เพื่อชีวิต
มหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
พลิกเพื่อแผ่นดินของเรา
คล้ายฮอร์โมน นะครับ มี สารสำคัญ
ชีวิตแบบเก่า
ใน ผลิตภัณฑ์นะครับ
ไม่หวนคืนสี
มีกรดอะมิโนชนิดที่มากที่สุดก็คือแอสปาติก
ไล
นะครับ
ปลูก
กรดอะมิโน 19 ชนิดทั้งชนิดที่จำเป็นและไม่จำเป็น
อะไรอยู่หรือ คน งาม
และ
ดรกรเขาถาม
สาร ไตรแคนทานอล
คนงามปลูกต้น
สาร สำคัญ
อะไร
นะครับ คล้ายจิบเบอเรลิน แต่ดีกว่าฮอร์โมน
ทุเรียนมังคุด
นะครับ ก็จะ
ละมุดหรือ
มีการ
ว่าลำ
ทดลองมาแล้วอย่างยาวนาน
ให้เธอสบายมีกำไร
สามารถลดต้นทุนได้นะครับ จากที่เคยใช้
อยู่ดีกินด
ปุ๋ยี นะครับ ใช้ 25 ไร่ เคยใช้ 25 ลูกนะครับ
เมืองไท
ก็เหลือ
ยนั้นมี
ปุ๋ยเพียง
ของดี
ไม่กี่ลูกนะครับ ตก 10 กิโลต่อไร่นะครับ
ข้าวปลาที่ เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน
อันนี้ก็ จาก ประมาณ 50 กิโล 60 กิโลต่อไร่
ไม่เคยอดอยา ก
ก็เหลือ 10 กิโลต่อไร่
ลำบากอยากแสนเหลือทน
นะครับ เราได้ทดลองทั้งงานวิจัยและ
ก้าวไกลเกษตรช่วยคน
ผลการใช้
หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
ติดตามมานะครับ อย่างยาวนาน ไม่ต่ำกว่า 8 ปีสอดคล้องกันครับ
เกษตรกรใหม่
ก็ ลดต้นทุน
หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง
ปุ๋ยแล้วก็ ยาต่างๆฮอร์โมนต่างๆก็
รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงาน
ไม่จำเป็นต้องใช้ เท่าไหร่แต่ก็
วิจัย
ใช้ที่ ยาม
อาดีผุดใหม่
วิกฤต หรือว่า
มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล
เสียหายทางเศรษฐกิจนะครับ อย่าง แมลงเยอะ
เพื่อเกษตรกรไทย
เกินกว่า 3% 5% ก็
ทุกคนอยู่ดีกินด
มีการใช้ยา กำจัด บ้าง
ี
และทำให้เพิ่มประสิทธิภาพยาฆ่าแมลงและ ยากำจัดโรคนะครับ อาจจะมี บางท่านนำไปใช้ใน สารกำจัด วัชพืช เช่นยาฆ่าหญ้ายาคุมหญ้าต่างๆนะครับ และมีทำหน้าที่คล้ายฮอร์โมน ชักนำดอก ทำให้ขั้ว ผล ดอกต่างๆไม่หลุดร่วงง่ายนะครับ นั่นแหละครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ พืชในประเทศที่ทำรายได้นะครับให้แก่ประเทศได้แก่นาข้าว นำเงินเข้าประเทศเป็นแสนล้านนะครับ และพืชอีกตัวหนึ่งก็เหมือนกัน เวลานี้ก็ ไม่แพ้กันเลยนำเงินเข้าประเทศ แสนกว่าล้านคือทุเรียนนะครับ ทุเรียนได้ผลมากนะครับ กลมๆนะครับ ตัวเลขค่าเฉลี่ยก็คือ ท่านที่เคยได้ ประมาณ 500,000 บาทก็จะได้ 3 ล้านบาทประมาณนี้นะครับ สร้าง ใน รายได้ทางเพิ่มทางเศรษฐกิจผลตอบแทนเกษตรกรอย่างชัดเจนนะครับ และมีการทำงานทางวิทยาศาสตร์ก็คือช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ให้แก่ดิน ดินมีชีวิตขึ้น พืชต่างๆ ได้ รับ การละอองฉีดพ่นของ RD 2551 ไปก็จะ ซึมผ่านซึมแพร่เข้าไปในเซลล์ทุกเซลล์ของต้นพืช นะครับ เพื่อไปเพิ่มประสิทธิภาพในการสังเคราะห์แสง นะครับ ในช่องว่างระหว่างเซลล์ ไม่จำเป็นต้องฉีด ช่วงใดเวลาใดนะครับ ฉีดได้เลยทุกช่วง ฉีดแล้วหลังฝน หลัง 20 นาทีฝนตกก็ยังได้ผลนะครับ วันนี้เราก็จะมาสาธิตนะครับ วิธีใช้ วิธีที่1นะครับ เนื่องจาก RD 251 สามารถใช้ได้หลากหลาย ปรับใช้ประยุกต์ใช้นะครับ ได้หลากหลาย วิธีที่1เราจะผสมเพียวนะครับ โอเค เรา นำ RD 251 นะครับ แกะ เราจะมีฝาในนะครับ น้ำจะเป็นสีเหลืองอำพันนะครับ อันนี้เราจะผสมเข้มข้นเลย นะครับ ในการผสมแบบนี้เราใช้วัสดุ โปร่งแสงทำให้ท่านผู้ชมเห็นว่าสีของ RD 251 จะเป็น สีเหลืองอำพันนะครับ ครับนี่นะครับ RD 251 ผสมในฟอกกี้ แบบใดก็ได้ฟอกกี้ อาจจะถ่ายรูป หรือว่าแคปตรงนี้ไปหาซื้อใน Lazada ได้นะครับ สะดวกใช้นะครับ วิธีใช้นะครับก็คือฉีดพ่นโคนนะครับอย่า ไม่แนะนำให้ฉีดถูกใบนะครับฉีดพ่นโคนประมาณ3 ครั้งนะครับ ทุก15 วันนะครับ โอเคไหมครับ แล้วฉีดปรับสภาพน้ำนะครับ3 ครั้งนะครับ อันนี้ก็ฉีด วันเว้นวันได้นะครับฉีดปรับสภาพน้ำไม่ให้น้ำเน่าน้ำเสียนะครับ ฉีดพ่นโคนทุก15 วันนะครับอันนี้คือวิธีการ ใช้ RD 251 อย่าง ง่ายนะครับ หรือ หนูเอาไปฉีดโคนทุเรียนดิเอา เอาไปฉีดโคนทุเรียน เดี๋ยว ให้น้องเขาไปฉีดโคนทุเรียน3 หรือ 4 ครั้งนะครับทุก15 วัน ต่อไปนะครับเราจะผสมเพื่อหยอด โคนนะครับ ต่อไปเราจะผสมเพื่อหยอดโคนนะครับ
น้ำ1 ลิตรนะคะ ต่อ RD 4 ฝานะคะ
น้ำ1 ลิตร RD 4 ฝา นะครับ
ตรงฝา
ก่อนผสมให้ ถ่ายทำตรงนั้นครับ ฉีดที่โคนเลยครับ3 ที ทุก15 วัน พอแล้วครับ กลับมาได้เลยครับโอเคนี่แหละครับ ทำงานแบบง่ายวิธีที่1วิธีที่2ครับ คือ วิธีที่2คือ เราจะผสม อันนี้สัดส่วนผสมนะครับ ขวดอะไรก็ได้ครับขวด ที่เหลือ จาก เราใช้แล้วนะครับเราเอามาใช้ประโยชน์ได้
นี่ค่ะ น้ำ1 ลิตรต่อ RD 4 ฝา RD ฝาละ 25 ซีซีนะคะ ก็คือ 100 ซีซี ต่อน้ำ1 ลิตรนะคะ
น้ำ1 ลิตรนะครับ RD 100 ซีซี
ใช่ค่ะ
วิธีตวงก็คือเอาฝานอกของ RD 251 4 ฝานะครับเทลงไป
ใช่ค่ะ
วิธีนี้เป็นวิธีที่ เราทำในสวนเนาะ เราทำในสวน เอาหนู เปลี่ยนคนมา เมียวมา เอาไป บีบที่โคนทุเรียนที่ บีบที่โคนแล้วก็วน รอบวงกลมไป นี่แหละครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่2นะครับในการใช้ RD 251วิธีนี้เราใช้ประจำเลยใช่ไหมเอื้อง
ใช่ค่ะ ทุกๆ 15 วันนะคะ ในการดูแล
ใช้มานานแล้วเยอะ
มานานแล้วค่ะ
หลายเดือนแล้ว
ใช่ค่ะ
ได้ผลนะ
ได้ผลค่ะ
ได้ผลแล้วก็สังเกตได้ว่าดินมีชีวิตเนาะ
ใช่ค่ะ ดินมีชีวิตแล้วก็ใบก็แตกยอด
ใบแตกยอด หนูบีบที่โคนแล้วก็วนรอบ เป็นวงกลม เส้นรอบวง ได้ไหม โอเคนั่นแหละครับ วิธีการทำงานแบบ สไตล์ Dr. Gon Sukkasem นะครับวิธีนี้เป็นวิธีการที่ได้ผล เป็นเชิงวิทยาศาสตร์ถ้าดินดีรากดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อาหารครบ นะ ทำให้การย่อยสลาย แร่ธาตุครบถ้วน
ค่ะ
รากนำไปใช้ได้เป็นผู้ช่วยรากนะ หลังจากนั้น เราสามารถ นำ RD2551 มา ที่ ผสม นะครับ อ๋อแบบไม่ผสม บีบลงไปในน้ำนะครับ เพื่อเลี้ยงไข่ผำ อันนั้นเราเลี้ยงไข่ผำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค วิธีต่อไปเลยครับ
วิธีที่3นะคะ ในการผสมกับอวน ต่อ1น้ำ
ต่อน้ำ ประมาณ10 ลิตรเนาะ
ใช่ค่ะ10 ลิตรต่อ RD 1-3 ซีซีนะคะ ส่วนผสม
ครับ นี่แหละครับ
ฝาในนะคะ วิธีการตวงประมาณ 1-3 ซีซี
ครึ่งครึ่งครึ่งโอเคง่ายๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่ เราปลูกทุเรียนเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็รดน้ำ
ปลูกต้นไม้อื่นก็ได้ปลูกเสร็จปุ๊บเรารดใช
ใช่ รด่ทันทีเลยใช่ค่ะ
ไหม เรานำไปรดต้นไม้ สาธิตครับ ประมาณนี้นะครับ ต้นไม้ของท่านโดยเฉพาะทุเรียนนะครับปลูกเสร็จ รดโคนนะครับ รดโคนให้ ประมาณทุกวัน เรา ลดครั้งเดียวเนาะ
ใช่ค่ะรดครั้งเดียวนอกนั้นแล้วก็จะเป็นการ
รดน้ำเปล่า
ใช่ค่ะ
ทุก7 วัน
ใช่ค่ะ
ภายใน7 วันเราลดทุกวันก่อน
ใช่ค่ะ
ในช่วงแรกนะ แล้วต่อไปเราก็ลดวันเว้นวันหรือว่า3 วันครั้ง ถ้าติดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
สำหรับทุเรียน พืชอื่นก็ได้ครับ ไม้ล้อม ไม้จัดสวนนะครับ ต่อไปครับวิธี
วิธีที่4นะคะ ในการผสมกับถัง สะพายนะคะ ถังนี้ก็ประมาณ 20 ลิตรนะคะท่านผู้ชมคะแล้วก็ผสมลงไปประมาณ 8-10 ซีซีนะคะ ก็คือฝาใน
ครับ
มีการฉีดพ่นทุกๆ7วันนะคะ
วิธีนี้เป็นวิธีที่ ช่วย ให้ใบสะอาดกิ่งสะอาด แล้วก็ละอองปลิวตกไปทั่วนะครับ แปลง
ใช่ค่ะ
เพิ่มประสิทธิภาพในการสังเคราะห์แสง ช่วยต้านทานโรคและแมลง กดฉีดบริเวณ ต้นนี้ก็ได้ครับ เนี่ย ฉีดต้นไม้ฉีดแผ่นน้ำก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
วิธีนี้ง่าย 10 ซีซี
ใช่ค่ะ
5 ถึง 15 ซีซีเนาะแต่เราเลือก 10 ซีซีง่ายดี โอเค วิธีนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ วิธีที่ เราผสมกับเทคโนโลยีเครื่องทุ่นแรงโดรนนะครับวิธีที่เราทดลองแล้วได้ผลนะครับ เรื่อง
ค่ะ
ผู้ช่วย เปิดฝา เวลาเราจะผสม น้ำ 20 ลิตร เราใช้กี่ฝาครับ 1 ฝานะครับ 1 ฝานอกเท่ากับ1 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรนะครับ อัตรานี้เป็นอัตราที่เราแนะนำ เพราะว่าทดลองมาแล้วมากกว่านี้ไม่ได้ นะครับ แล้วเราก็เอาน้ำใส่เลยครับ เอาน้ำใส่เลยครับ นี่ก็คือวิธีการผสม ฉีดพ่นโดรน นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีการ สอน นะครับ การใช้โดรนให้กับ เยาวชนใหม่นะครับ <laughs> เพื่อ ต่อไปจะได้เป็นอาชีพได้นะครับ หรือช่วยบินในสวนได้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ครับ ครับท่านใดที่ สนใจ RD 251นะครับ เรื่องมาทางนี้ ครับ สนใจ RD 251เนาะ เราอยู่ในหมู่ 5น้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัด
อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์นะครับอันนี้เขาเรียกศูนย์นะครับ มูลนิธิ
ดร.กร สุขเกษมนะคะ
ได้ทำงานมา1 ปีละ ผลเป็นไงบ้างชาวบ้านหรือว่าเกษตรกรเขา
ตอนนี้ก็เริ่มหันมาสนใจเยอะนะคะเพราะว่ามันได้ผลผลิตจริงเพราะเราได้ทำการทดลองให้ดูแล้วก็มันได้เห็นผลจริงลูกค้าแถวๆเนี้ยก็เริ่มมาทดลองกันแล้วค่ะแล้วก็ได้ผล ค่ะ ถ้าลูกค้ายอมเป็นที่ยอมรับกำลังเริ่มทยอยที่จะหันมาสนใจนะคะผลิตภัณฑ์ของเรา
ยอมรับ
RD 2551นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรมาได้นะคะเบอร์นี้เลย 083 159 5473 ค่ะสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ
ที่เขาสนใจนี่เขาเห็นตัวอย่างหรือไง
เห็นตัวอย่างนะคะ แล้วบางท่านก็ได้มาทดลองจริง แล้วก็ได้เห็นผลจริงค่ะ แล้วก็แนะนำต่อๆกัน
เห็นกับตาเห็นกับตัวเลย
ใช่ค่ะ
ว่า มีผลว่าข้าวน้ำหนักเพิ่มแล้วก็ใช้ปุ๋ยน้อย
ใช่ค่ะลด
แทนที่จะใช้ปุ๋ย25ลูกกลายเป็นใช้ปุ๋ยแค่ไม่กี่ลูกเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ตก10 กิโลกรัมต่อไร่ ซึ่งเป็นการลดต้นทุนอย่างชัดเจน และผลผลิตเพิ่มแน่นอน นะครับ เกิน1เกวียนต่อไร่นะครับ ที่บ้านแก่งนะครับผลผลิตที่ชัดเจนเหล่านี้ทำให้นาข้าวชาวนา ผู้ทำนาข้าวยอมรับและติดต่อโดรนไปฉีดพ่นเนาะ
ใช่ค่ะ
และข้อสำคัญคือการดูแลทุเรียน เป็นไงบ้างครับ ในการดูแลทุเรียนมาตลอด1ปี
ก็รู้สึกว่าเห็นผลนะคะ เพราะว่า พื้นที่ในอุตรดิตถ์เรามันไม่ใช่พื้นที่เหมาะที่จะทำการเกษตรในเรื่องการปลูกทุเรียนอะไร แต่เราก็ได้มาทำการทดลองนะคะ ใช้ RD2551 ของเราในการดูแลนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะฉีดพ่นหยอดโคนนะคะ แล้วก็มีการบินโดรน เราจะดูแล ทุกๆถ้าเป็นการหยอดโคนก็ทุกๆ 15 วันนะคะ ฉีดพ่นก็ 5-7 วัน ถ้าบินโดรนก็ประมาณ 3-5 วันนะคะ เราจะดูแลด้วย RD2551 ของเราค่ะ แล้วก็ได้เห็นผลจริงนะคะ
ทำให้เกษตรกรจะทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายเนาะ
ใช่
ทำอะไรที่ยากทำอะไรที่ไม่ได้เงินได้ทองผลผลิตตกต่ำทำให้สำเร็จในหน้าที่การงานทำให้ทำเกษตรง่ายขึ้นจากการใช้ผลิตภัณฑ์นวัตกรรมงานวิจัย RD2551 ท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามหรือว่าสืบค้นนะครับในเว็บไซต์นะครับ Dr. Gon Sukkasem .com นะครับและมีการนำลง YouTube Dr. Gon Channel นะครับก็ติดตามสืบค้นข้อมูลเก่าๆได้ว่าทำงาน ไปถึงไหนทำงานตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับตั้งแต่พ.ศ. 2013 นะครับก็จนถึง ยุคนี้ก็หลายสิบปีสำหรับการลงในพื้นที่นะครับสำหรับวันนี้ก็ถึงเวลานะครับ ได้ มีการสอน นักบินโดรนต่อไปเดี๋ยวสำหรับช่วงนี้ขอหยุดไว้เพียงเท่านี้เนาะ
ค่ะ
เรื่องล่ำลาท่านผู้ชมเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ หรืออยากจะสอบถามรายละเอียดก็สามารถโทรมาได้นะคะ เบอร์ที่ให้ไปก่อนหน้านั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ